จริงๆมันมีความหมายตรงนี้ว่า เรา เราเหมือนได้เห็นว่าเพลงมันทำงานกับคนมากแค่ไหนอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ารางวัลของผมเนี่ยถามว่ามันเป็นผลงานที่ดีไหมผมเชื่อว่าทุกผลงานมันดีเสมอเป็นการบอกผมว่าเพลงของเรามันได้พูดกับใครหลาย ๆ คน แล้วก็มันแบบเออเหมือนได้ reach ไปนี่หลาย ๆ คนจริง ๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นการันตีตรงนั้นแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณจริงๆสำหรับ
เพลงเซฟก็เป็น
ก็ฝากซีรีส์ผมผมกำลังทำซีรีส์อยู่ครับผมก็
เมื่อไหร่
เดี๋ยวจะมีประกาศอยู่ในตารางเร็วๆนี้ เชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นกันครับผม
หลายๆคนรอคอยเนาะ
ใช่ครับคือซีรีส์ผมผมเรื่องนี้ผมเป็น executive producer เอง แล้วก็ลงไปอยู่ใน part ไม่ว่าจะเป็น writing part ทุกๆอย่างเข้าไปดูหมดเลยอะไรเงี้ย เขียนบทเขียนด้วย exec ด้วย เข้าไปห้องตัดด้วยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะดูแบบทุกอย่างให้มันออกมาดี เพราะว่าไม่มีอะไรอยากทำเฉยๆ passion ใช่
ชีวิต
ใช่ใช่ใช่ผมว่ามันเป็นแนวที่โอเคมันมี part ของความเป็น thriller มันมีความเป็นของมันเป็นแฟนตาซีนิดนึง มันมี part ของความเป็นแบบเฮ้ยมันไม่ได้ตึงขนาดนั้นมันมีความ relax ด้วยความ romance ความ comedy อะไรเงี้ยมันต้องรอติดตามดีกว่า ก็น่าจะ ไม่รู้ว่าหนังเกี่ยวกับอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันอยู่ใน
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ message ของเรื่องนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง แอล จี บี ที plus เนาะหวังว่ามันจะได้พูดแทน ใครหลายๆคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว plus ว่าอันนี้ message ที่สำคัญจริงๆครับผม
รอเนาะ ถ่ายจบไปแล้วเนาะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ